สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Jolly The Moments Podcast ที่รวมโมเมนต์เล็กใหญ่ของชีวิต ที่ทำให้เราเป็นเรา บางโมเมนต์อาจทำให้เรายิ้ม บางโมเมนต์อาจทำให้ใจสั่น และบางโมเมนต์ก็อาจเปลี่ยนเราไปตลอดกาล สำหรับวันนี้นะคะ ขอกระชากอารมณ์จาก 2 EP แรก กับโมเมนต์ที่ เกือบจะไม่เรียกว่าเป็นโมเมนต์ละ แต่ขอนับหน่อยละกัน เพราะเป็นอาการที่เราเป็นไม่ค่อยบ่อย นั่นคือโมเมนต์ของการเป็นลมแบบภาพตัด ฟังดูน่ากลัวใช่ไหมล่ะคะ ตอนอยู่ที่เกิดเหตุอาจจะใช่ แต่พอเวลาผ่านไป ให้นึกถึงแล้วมาเล่าอีก ตอนนี้เหลือแต่รอยยิ้มและเสียงหัวเราะแล้วล่ะค่ะ สำหรับโมเมนต์สลบแรกในชีวิตของสาวที่มีดีกรีความอึดถึกทนระดับ3ดาวอย่างเรา จำได้ว่าคือตอนอยู่มหาวิทยาลัยปี 1 ซึ่งตอนนั้น การเรียนช่วงปีแรกต้องไปเรียนที่แคมปัสที่รังสิต และปีต่อมาถึงจะย้ายมาอยู่ที่ท่าพระจันทร์ ฮันแน่ แค่นี้ก็คงพอจะเดาออกได้ใช่ไหมคะ ว่าคือมออะไร แต่ถ้าเป็นเด็กยุคใหม่ๆคงไม่เก็ตเพราะชีวิตตลอด 4-6 ปีอยู่ที่รังสิตแดนศิวิไลกันยาวเลย ถามว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร อยากได้ยินความจริงที่ตลก หรือว่าเรื่องตบๆที่ฟังแล้วดูละครดีล่ะคะ มาขนาดนี้แล้วคงไม่มีอะไรที่จะแย่ไปกว่านี้แล้วล่ะ เราเป็นลมเพราะว่านอนน้อย ทำไมถึงนอนน้อย ใครบางคนจี้ถาม เพราะคืนก่อนหน้าเราดูฟุตบอลโลกรอบชิงค่ะ และจำได้ว่าเป็นนัดชิงที่มีการต่อเวลาและยาวมาถึงเตะลูกโทษ และที่น่าเจ็บปวดที่สุดคือทีมที่เชียร์ แพ้ค่ะ เอ หรือที่เราเป็นลมเพราะใจบาง อ่อนแรง เพราะทีมที่เราเชียร์แพ้นะ ไม่หรอก เพราะเธอพักผ่อนน้อยต่างหาก คนที่จี้ถามก่อนหน้ายังคอยพูดเสริม เอ๊ะ คุณคือใครคะ เรารู้จักกันเหรอ แต่ที่คุณเขาพูดมาก็ถูกค่ะ เรานอนน้อยจริง และเช้าวันต่อมาซึ่งเป็นวันจันทร์ เรามีเรียนตอน 9 โมง และการที่ต้องขึ้นรถเมล์ร้อน ไม่ได้นั่ง อากาศถ่ายเทไม่สะดวก อยู่ดีๆก็เกิดอาการมือเย็นตัวชาขึ้นมา และตาก็พร่ามัว และตัดไปก่อนที่จะรู้สึกตกใจทัน จำได้ว่าสลบไปแป๊บเดียวละมั้งคะ และมีคนเอายาดมมาให้ดม ตื่นมาอาการคือ หนูอยากกลับบ้านมาก แต่ไม่รู้ผีขยันเข้าสิงหรืออะไรนะคะ นั่งแท็กซี่ต่อไปจนถึงมหาลัย แล้วก็เรียนจนจบวันนั้น แต่คือพูดเลยว่าอาการไม่ค่อยดีตลอดทั้งวัน และนั่นก็เป็นครั้งท้ายๆแล้วที่เราประกาศแยกทางกับการหักโหมดูฟุตบอลทางทีวีซะที่ไหน ตลอด 4 ปีที่เรียนมหาลัย มีทีมโปรด ไม่บอกแน่นอนค่ะว่าทีมอะไร แล้วก็ตามเชียร์ ตามฟัง และที่สำคัญมีการโทรเมาส์กับพี่ที่ทำงานอยู่หนังสือพิมพ์กีฬาแทบจะทุกคืน ประหนึ่งติ่ง ก็งงตัวเองเหมือนกันนะคะว่าหาเรื่องอะไรมาคุยนักหนา จนตอนเรียนจบพี่เขาต้องลำบากลำบนมางานรับปริญญา จริงๆพี่เขาอาจจะดีใจว่าจบสักทีนะเราจะได้เลิกโทรกวนเขาสักที เดี๋ยวเดี๋ยว จากสลบแรกมาเรื่องแฟนคลับไปได้ยังไง ช้าก่อน จริงๆไม่เคยคิดมาก่อนนะคะว่าตัวเองจะเป็นลม หลังจากนั้นก็มีไม่บ่อยค่ะที่มีอาการนี้ อย่างน้อยไม่เหมือนในละครเลยที่แบบเจอเรื่องน่าอับอายมากๆแล้วเป็นลม อันนั้นน่าจะต้องตั้งใจเป็นอย่างดี และมีท่าลงสวยๆ มีอีกครั้งหนึ่งที่จำได้ว่าเป็นลม คือไปเยี่ยมป้าที่โรงพยาบาลรัฐแห่งหนึ่งที่ต่างจังหวัด ตอนเดินไปห้องที่ป้าอยู่ ก็เห็นว่าคนไข้เยอะมาก ล้นออกมานอกห้อง เพราะว่าเป็นโรงพยาบาลประจำจังหวัดหรือเปล่าไม่รู้นะคะ แล้วพอไปถึงเตียงที่ป้าอยู่ คุยๆอยู่ดีๆ ความรู้สึกที่คุ้นๆก็มาค่ะ ก็เลยบอกพ่อกับแม่ว่าขอไปเข้าห้องน้ำก่อน เพราะไม่แน่ใจว่าธาตุไฟจะแตกหรือมีอะไรจะออกมาทางทิศทางไหน ซึ่งการตัดสินใจไปห้องน้ำนั้นก็เป็นความคิดที่ค่อนข้างผิดมหันต์อยู่ทีเดียว เพราะแทบจะเอาตัวออกมาจากห้องน้ำแทบไม่ได้ สติจะหลุด โชคดีที่ยังโทรหาแฟนที่ไปด้วยให้มาหาทัน กลายเป็นว่าไปเยี่ยมป้า แต่จบลงที่การนอนพักตรงเตียงว่างๆข้างๆป้าแทน พอมาถึงตอนนี้ก็รู้สึกว่าการไม่มีโรคคือลาภอันประเสริฐจริงๆค่ะ ในช่วงไม่นานมานี้ เราเริ่มพยายามเอาชนะใจตัวเองด้วยการเริ่มเคลื่อนไหวตัวเองให้มากขึ้น ซึ่งก็สามารถทำได้สม่ำเสมอขึ้นกว่าครั้งไหนๆ ด้วยแรงจูงใจที่คิดว่าอย่างอื่นไม่มีอะไรที่เราบังคับหรือควบคุมได้เลย มีแต่เรื่องแบบนี้ละเว้ยที่เราทำได้ แล้วถ้ายังไม่ทำก็ไม่รู้จะว่ายังไงละ นั่นคือที่มาของการหันมาจริงจังกับการออกกำลังกายด้วยการเดิน แม้จะไม่สม่ำเสมอ และหลายๆทีจะมีข้อแม้มาคอยสนับสนุน แต่สุดท้ายเราก็ฝ่าด่านอรหันต์การผัดวันประกันพรุ่งของตัวเองได้ดีกว่าแต่ก่อนมาก เหตุผลอย่างหนึ่งก็อยากมีสุขภาพที่แข็งแรง ฟังดูแล้วสวยขึ้นมาเลยใช่ไหมคะ แต่อีกส่วนหนึ่งคือข้ออ้างที่จะได้ใส่ prop อย่างรองเท้าดีๆ นาฬิกาคูลๆ ไว้คอยเป็นแรงใจ บอกแล้วค่ะ ว่าเราจะต้องเป็นหมูที่แข็งแรง เพราะเรามีหน้าที่รับผิดชอบที่ยังต้องอยู่อีกพักใหญ่เลย สำหรับโมเมนต์นี้อาจจะเป็นโมเมนต์เบาๆนะคะ แต่ก็เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่จอยอยากจะแชร์ใน Jolly The Moments เพราะทุกโมเมนต์ไม่ว่าจะสุข เศร้า หรือขำๆ ต่างก็หล่อหลอมให้เราเป็นเราในวันนี้ ถ้าชอบฝากกดไลค์ ถ้าใช่ฝากกดแชร์ หรือ Subscribe กันได้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในโมเมนต์ต่อไปค่ะ บาย